เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันส่งผลให้ผู้ขับขี่ทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บ รถจักรยานยนต์ชนรถยนต์กลางสี่แยกขณะฝนตก ส่งผลผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสองราย ไข้เลือดออกตราดน่าเป็นห่วงคร่าชีวิตสาว ยี่สิบเจ็ด ปีรายแรกของจังหวัดตราด ด้านนายแพทย์สาธารณสุขตราดเผยแนวโน้มไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นเหตุช่วงฝนตก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันส่งผลให้ผู้ขับขี่ทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บ บริเวณใกล้เคียงสำนักงานเทศบาลตำบลหนองเสม็ดถนนสายตราดแหลมศอกตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดร้อยตำรวจโทณรงค์โสดกร้อยเวรสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันซึ่งมีผู้บาดเจ็บสองรายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด เมื่อไปถึงพบผู้บาดเจ็บสองรายคือดาบตำรวจชาติชายสุชัยทิศอายุหกสิบสี่ปีบาดเจ็บบริเวณขารายที่สองคือนางสาวศศิธรปานดีอายุสิบหกปีบาดเจ็บบริเวณขาเช่นเดียวกันซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำสองคนส่งโรงพยาบาลตราด สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถจักรยานยนต์ทั้งสองคันได้ขี่สวนกันมาเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้เฉี่ยวชนกันขึ้น จนล้มและทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงชดใช้ความเสียหายกันต่อไป รถจักรยานยนต์ชนรถยนต์กลางสี่แยกขณะฝนตกหนักส่งผลผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสองรายเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจตรีจักรพันธ์เหมือนแก้วพนักงานสอบสวนสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์กลางสี่แยกหน้าร้านสำเนาพาณิชย์ตำบลบางพระอำเภอเมืองตราด จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายสองรายรายแรกมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณสะโพกรายที่สองถูกกระจกบาดที่บริเวณหลังมือด้านซ้าย จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ทำแผลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด นายสายันไม่ทราบนามสกุลอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นคนขับรถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์ไมตี้เอ็กซ์บใบไม้ชอชิงเจ็ดสองห้าแปดตราดกล่าวว่าได้ขับรถยนต์มาจากแยกโรงเรียนเทศบาลขับตรงผ่านแยกตรงไปทางถนนเทิดจรัส ระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟกไก่ชอชิงกไก่หนึ่งเก้าห้าตราดซึ่งขับมาทางด้านขวาชนเข้าที่บริเวณประตูรถจนบุบ สอบถามคนขี่รถจักรยานยนต์บอกว่าได้ขี่รถมาจากแยกโรงเรียนหญิงเพื่อไปตลาดนัดวันศุกร์ที่ตลาดเทพอุดร โดยมีเพื่อนได้รับบาดเจ็บ ทั้งสองคนเพราะว่าซ้อนท้ายมาด้วยขณะนั้นมีฝนตกลงมาเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายได้กางร่มทำให้มองไม่เห็นด้านหน้าจึงชนกันเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะเชิญคู่กรณีทั้งสองคนไปทำการสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรต่อไปเพื่อหาข้อเท็จจริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ไข้เลือดออกตราดน่าเป็นห่วงคร่าชีวิตสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายแรกของจังหวัดตราด ที่วัดลำพูลาย ตำบลเขาสมิง อำเภอเมืองจังหวัดตราด ผู้สื่อข่าวเดินทางไปงานศพนางสาวกนกศิลป์ แช่มช้อย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกเป็นรายแรกของจังหวัดตราด โดยนางสาวกนกวรรณ แช่มช้อย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ฝาแฝดผู้พี่ ได้เปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตป่วยมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยไปตรวจที่คลินิกตราด เพราะมีอาการปวดหัวตัวร้อนและเป็นไข้ ซึ่งแพทย์บอกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาจึงให้กลับบ้านได้ แต่เมื่ออยู่ที่บ้านอาการยังไม่ดีขึ้น จึงเดินทางไปที่สถานีอนามัยข้างบ้าน กระทั่งวันที่ สิบหก พฤษภาคมจึงเดินทางมาที่โรงพยาบาลตราด เนื่องจากปวดท้องจนตัวงอและอาเจียน ตอนนั้นจึงรู้ว่าเป็นไข้เลือดออก จึงได้เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราด และต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนื่องจากอาการหนัก แพทย์ต้องให้นอนห้อง ไอ ซี ยู แต่นอนได้สองวันมีค่าใช้จ่ายสูงถึง สองแสน จึงเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริเวชจันทบุรี นอนได้เพียงหนึ่งคืน คนไข้มีอาการเหม่อลอย จึงต้องทำการตรวจอาการพบว่ามีเลือดที่ตับ จึงต้องส่งไปล้างไตและตับที่โรงพยาบาลปกเกล้า จังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาต้องทำวันละสามครั้ง จากนั้นน้องสาวได้เสียชีวิตลงในวันที่ สิบหก พฤษภาคม นางสาวกนกวรรณกล่าวว่าวันนี้ต้องนำหลานทั้งสองคนมาอยู่ที่บ้าน เนื่องจากสามีผู้ตาย ก็พบว่าป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก แต่ยังอยู่ในอาการที่ไม่รุนแรงมากนัก และรักษาตัวอยู่เช่นเดียวกัน แต่เมื่อมาตรวจอีกครั้งไม่พบเชื้อแล้ว จึงต้องออกมาดูแลสวนและ ลูกทั้งสองคน โดยในหมู่บ้านกลัวเรื่องไข้เลือดออกเป็นอย่างมาก ขณะที่ทางสาธารณสุขได้นำยามาพ่นเพื่อป้องกันระดับหนึ่งแล้ว
เออ เขาป่วยตั้งแต่วันที่ สิบสอง อะ ที่ไปหาหมอคลินิกอะค่ะ
ครับ
หมอคลินิกที่ตราด แล้วก็ไปแล้วหมอเขาบอกว่า มี คือน้องเขาไปอะมันปวดหัวตัวร้อน แล้วหมอเขาบอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา เออ แล้วเขาฉีดยาแล้วก็กลับบ้าน แล้วไม่ค่อยดีเขาก็ไปหาหมออนามัยหรือไงเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่บ้านแฟนอะ แฟนเขาเล่าให้อีกที
อืม
อืม แล้วก็หาอนามัยเขาก็ไม่ ไม่แน่ใจเขาว่ายังไงนะ แต่คือกลับมาแล้วมันไม่ดี วันที่ สิบหก ตอนเที่ยงหรือไงเนี่ย เขามาส่งที่โรงพยาบาลตราด คือ คือน้องอะกินแล้วก็อ้วกอาเจียนหมด แล้วก็เจ็บในท้อง คือต้องงอตัว เพราะว่า เนี่ย แล้วก็คือไปเห็นสภาพอะ คือมันหนักอะ
อืม ตอนนั้นเรา เรารู้ยัง?
รู้ เขารู้แล้วค่ะ
รู้แล้วว่า
เป็นไข้เลือดออก
อืม
เอ๊ะ ขอย้ายไปกรุงเทพตราด
อือฮึ
เพราะเห็นความเห็นกับแม่คือน้องไม่ไหว อยู่กรุงเทพตราดได้สองคืน ก็แต่ไปกรุงเทพตราดเขาให้อยู่ ไอ ซี ยู นะ แต่คืออยู่กรุงเทพตราดสองคืน ค่า ค่าใช้จ่ายมันเยอะอะ
อืม
สองคืนโดนไปแสนกว่า
อืม
เลยขอย้ายไปสิริเวชอีก
ครับ
ไปสิริเวชได้ ไปย้ายไปถึงตอนห้าโมงอะ
ครับ
แล้วก็อยู่ประมาณคืนนึง แล้วประมาณสาม สามทุ่ม คือน้องมีอาการ เหมือนเพ้อ เหมือนตาลอย
อืม
แล้วก็พอตอน ตอนเช้าหมอเรียกญาติคุยกันว่า คือน้องต้องใส่ท่อ แล้วเขาก็แนะนำว่าให้น้องคือน้องอะตับไม่ดีไง
ครับ
เลือดออกที่ตับ
ครับ
เนี่ยน้องแล้วก็แนะนำว่าให้ไปหาหมอที่ปกเกล้าหมอเขาจะล้างตับล้างไต
อืม
มันเป็นข้างในอะเลือดมันออกข้างใน
เรา เรารู้ว่าน้องเขาเป็นไข้เลือดออกตั้งแต่วันไหน?
ตอนเขาไปโรงพยาบาลอะ
โรงบาล
วันตราด
โรงบาลตราด
วันที่สิบหกอะ
อือฮึ
อืมแต่คือที่แรกเขาไม่ได้ไม่รู้ค่ะ
ครับ
เขาคิดว่าเป็นแค่หวัดธรรมดาอืมแต่พ่อเขาก็เป็นนะ
อือฮึ อืม
เออก็ตอนที่น้องอยู่โรงพยาบาลศิริเวชอะคือบอกให้พ่อเขาว่าตรวจ
ครับ
เพราะว่าอาการมันมันสงสัยไงอืมเขาบอกว่าปวดหัวหนาวอะไรเงี้ยอืมเขาก็อยู่สองคืนเหมือนกันแล้วคือเขาบอกเขานอนไม่หลับไม่คือเหมือนห่วงทางนี้มั้งเลยขอออกจากศิริเวชแล้วก็กลับไปโรงพยาบาลตราดเพื่อที่จะกลับไปนอนที่โรงพยาบาลตราดแต่พอไปโรงพยาบาลตราดแฟนเอแฟนน้องเขาบอกว่าเขาบอกเจาะเลือดอะไรหรือไงเนี่ยบอกเขาไม่เจออะไรไม่เป็นอะไร
อืม อืม
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดเผยแนวโน้มไข้เลือดออกมีเพิ่มมากขึ้นเหตุช่วงฝนตกพร้อมเตือนประชาชนระมัดระวังช่วยป้องกันยุงลายในภาชนะ นายแพทย์ชนัท วสุธาดา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดเปิดเผยว่าระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดตราดมีผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้ว สองร้อยสอง ราย คิดเป็นอัตราป่วย เก้าสิบจุดเก้าเก้า ต่อแสนประชากร โดยอำเภอเมืองตราดมีผู้ป่วย หนึ่งร้อยสี่ คน รองลงมาคืออำเภอเกาะช้าง สามสิบสาม คน อำเภอเขาสมิง สามสิบ คน อำเภอคลองใหญ่ สิบห้า คน อำเภอบ่อไร่ สิบห้า คน อำเภอเกาะกูด สาม คน และแหลมงอบ สอง คน ซึ่งสถานการณ์ไข้เลือดออกของจังหวัดตราดน่าเป็นห่วงจาก สอง ปัจจัยคือ หนึ่ง ช่วงนี้เริ่มมีฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดตราด และ สอง จากแนวโน้มอัตราการป่วยที่มีเพิ่มขึ้นและสูงกว่าค่าเฉลี่ย ทั้งมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น จากอันดับ สี่ ลดมาที่ ห้า และขึ้นมาอยู่อันดับ สาม ล่าสุดขึ้นมาอยู่อันดับ สอง ของประเทศแล้วนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดกล่าวว่าสิ่งที่ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนคือการควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทั้งในและนอกบ้านให้มีจำนวนลดลง เมื่อแหล่งเพาะน้อยลงการแพร่ระบาดก็จะลดลง แต่จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ทางชีวภาพนั้นจะต้องใส่ปลาหางนกยูงเพื่อให้กินลูกน้ำในแหล่งเพาะ เช่น ภาชนะต่างๆ ทางกายภาพให้คว่ำหรือปิดถ้วยถัง อ่าง เพื่อไม่ให้ยุงลายวางไข่และในทางเคมีให้ใส่ทรายอะเบตลงไปในภาชนะที่มีน้ำท่วมขังเพื่อฆ่าลูกน้ำ หากทำได้การแพร่ระบาดจะลดลง ส่วนเด็กอายุ ห้าถึงสิบ ปีอย่าให้ถูกยุงกัด เพราะเป็นกลุ่มที่ป่วยมากที่สุด หากนอนให้ใช้มุ้งครอบ ใช้ยากันยุง หรือยุงลายจะหากินในเวลากลางวัน ส่วนกลางคืน หากเปิดไฟยุงลายก็จะมาหากิน ให้ระวังเช่นเดียวกัน และหากพบว่ามีอาการป่วยไข้ขึ้นสูง ซึมอาเจียน จะต้องรีบไปพบแพทย์ เพราะหากไปพบเร็วจะสามารถพ้นวิกฤตจากไข้เลือดออกได้
จากเดิมอยู่อันดับที่สิบนี่ตอนนี้เลื่อนมาอันดับที่ห้าเป็นอันดับที่สามกลายเป็นอันดับที่สองของประเทศนั่นก็คือค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าประชากรของที่ตราดนี่ประชากรน้อยถ้าเทียบกับอีกหลายๆจังหวัดเพราะฉะนั้นตัวหารจะค่อนข้างน้อยเวลามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหนึ่งรายอัตราป่วยจะเพิ่มขึ้นสูงเร็วกว่าหลายๆจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นอัตราป่วยของเราเพิ่มจะค่อนข้างเร็วนะครับ จุดที่มีผู้ป่วยถ้าอัตราป่วยสูงสุดนี่อยู่ที่เกาะช้างนะแต่ว่าจำนวนผู้ป่วยที่สูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะ ตอนนี้เท่าที่ทราบตอนหลังนี่มีรายงานรายงานผู้ป่วยรายหนึ่งซึ่งป่วย รับเข้ารับการรักษาแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลตราดโรงพยาบาลตราดส่งต่อไปที่พระปกเกล้านะฮะทราบข่าวว่าเสียชีวิตเป็นหนึ่งรายนะครับก็เป็นรายแรกสำหรับปีนี้ที่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกที่ได้รับรายงานมาเบื้องต้นนะครับสิ่งที่สำคัญและมีความจำเป็นมากที่สุดก็คือ สิ่งแรกก็คือควรจะช่วยกันควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะครับทั้งภายนอกภายในบ้านนะครับรอบๆบ้านซึ่งถ้าลูกน้ำน้อยลงนะครับแหล่งเพาะพันธุ์น้อยลงจำนวนยุงที่จะมีเป็นพาหะนำโรคก็น่าจะน้อยลง อันนี้เป็นส่วนแรกที่คงต้องช่วยกันแล้วก็ทำอยากให้ทำสม่ำเสมอนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทำเป็นประจำนะครับซึ่งซึ่งอาจจะใช้วิธีทั้งกายภาพชีวภาพหรือว่าทางใช้สารเคมีก็ได้แล้วแต่กายภาพก็คือพยายาม คว่ำล้าง ปิดฝาโอ่งอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งซึ่งคงต้องทำสม่ำเสมอชีวภาพก็อาจจะเติมปลาหางนกยูงหรือปลาอะไรที่กินลูกน้ำ นะครับ สำหรับด้านสารเคมีก็คือใช้ทรายอะเบตหรือว่าเม็ด เม็ดสารเคมีที่ใช้ฆ่าตัวลูกน้ำนะครับ ก็คงเป็นส่วนที่คงต้องทำกันทุกบ้านทุกครัวเรือนเพื่อที่จะกำจัดหรือลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายยุงลายหากินตอนที่สว่างสว่างนะครับส่วนเพราะฉะนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็คือตอนกลางวันแต่ว่า กลางคืนที่เปิดไฟยุงลายก็ออกหากินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องช่วยกันระมัดระวังไม่ให้ยุงกัดนะครับอาจจะใช้ยาทากันยุงใช้ยากันยุงไล่ยุงและเมื่อถ้ามีอาการป่วยมีไข้สูงซึม อาเจียนหรือมีอาการอะไรที่สงสัยให้พาไปรับการรักษาพยาบาลสถานพยาบาลใกล้บ้านที่สุดที่เร็วที่สุดเพื่อที่จะดูว่าเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า ถ้าได้ดูแลตั้งแต่ตอนเริ่มเป็นไม่มากนะฮะก็คงจะมีโอกาสที่จะได้ดูแลให้ผ่านพ้นวิกฤตถ้าเกิดเป็นไข้เลือดออกจริงก็ไม่ถึงกับป่วยถึงเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่คงต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกๆคนให้ช่วยกันดูแลโดยเฉพาะยิ่งแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายต้องช่วยกันกำจัดนะครับ
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
นักเตะตราด เอฟ ซี อุ่นเครื่องกับทีมโรงเรียนกีฬาตราดโดยยังไม่มีโค้ชที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนักเตะตราด เอฟ ซี ลงซ้อมตามปกติเป็นวันที่สามโดยไม่มีโค้ชและสตาฟโค้ชลงควบคุม และหลังจากการอบอุ่นร่างกายเรียบร้อยแล้วได้ลงสนามอุ่นเครื่องกับนักเตะนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดซึ่งนักเตะมีทั้งกฤติไกอุเทนสุกิชิตะเซย่าสุไลมานอะแวอาจิที่เป็นตัวหลักในแดนหน้าส่วนคนอื่นมีทั้งธนพลอุดมลาภ ชัยพรอุตตมรัตน์ซึ่งในครึ่งแรกนักเตะโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดสามารถต่อเกมได้ดีและเล่นได้ดีส่วนนักเตะตราด เอฟ ซี ที่แม้จะเป็นทีมในดิวิชั่นหนึ่งแต่ยังไม่สามารถทำเกมได้มากนักแต่หลังจากเล่นไปได้ครึ่งเกมสามารถควบคุมเกมได้เป็นอย่างดีและสามารถทำประตูขึ้นนำได้จากสุกิชิตะเซย่าแถมยังดำเนินการไปได้ด้วยดีทำให้จบครึ่งแรกทีมตราด เอฟ ซี นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังมาได้เพียงห้านาทีตราด เอฟ ซี สามารถทำประตูได้อย่างรวดเร็วถึงสองประตูจากเซย่าทั้งสองประตูจากนั้นสุไลมานอะแวอาจิยังได้อีกหนึ่งประตูอีกเพียงหกนาที สุกิชิตะเซย่าทำชิ่งกับไกรกิติอินุเทนและยิงเข้าไปหนึ่งประตู ทีมตราด เอฟ ซี ยังคงคุมเกมการบุกได้และทีมนักเตะโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดยังทำเกมบุกตอบโต้ได้บ้างแต่ยิงประตูไม่ได้ขณะที่ตราด เอฟ ซี เติมเกมบุกมาทางสุไรมาน และยิงประสานงาไปอีกหนึ่งประตูจบเกมตราด เอฟ ซี ชนะไปอย่างท่วมท้น สำหรับโค้ชที่จะเข้ามาควบคุมทีมตราด เอฟ ซี นั้น ขณะนี้ทางกรรมการสโมสรรอให้ประธานที่ปรึกษาสโมสรหมดภารกิจ รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีก่อน จึงจะตัดสินใจได้ว่า คาดว่าอีกสองวันจะทราบผล จังหวัดตราดเปิดโครงการสัปดาห์วิสาขบูชาและอัตมีบูชา สานสัมพันธ์ไมตรีอาเซียนในมิติทางพระพุทธศาสนา ที่วัดคลองจาก ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการเปิดโครงการสัปดาห์ วิสาขบูชาและอัฐ มีบูชา มีพระครู เจ้าคณะจังหวัดเกาะกง พระสมุวุฒิไกล สุวโร เจ้าอาวาสวัดคลองจาก ท่านกงเตือง เตชะปัญโย ตัวแทนฝ่ายสงฆ์เข้าร่วม รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นางดวงจันทร์สุขวิไล วัฒนธรรมจังหวัดตราด กล่าวรายงานว่า การจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อเผยแพร่กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามสู่สังคม ให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของทางพระพุทธศาสนา จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น อีกทั้งยังเป็นการสานสัมพันธ์ไมตรีอาเซียนในมิติพุทธศาสนาระหว่างจังหวัดตราด และจังหวัดเกาะกง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนประชาชนได้มีโอกาสศึกษาหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนานำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สำหรับการจัดโครงการนี้มีกิจกรรมประกอบไปด้วย การแสดงพระธรรมเทศนา จากท่านกงเตืองเตชะปัญโยวัดคลองจาก พระครูทีปรักขสัทธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา การแสดงนิทรรศการวิสาขบูชา สานสัมพันธ์อาเซียน การสาธิตจัดโต๊ะหมู่บูชา นอกจากนี้ยังมีการบวช นอกจากนี้ยังมีการบวชเนกขัมมจารินี การประกาศตนเป็นพุทธมามกะและวิธีเวียนเทียน อย่างไรก็ตามในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้จะเป็นวันอัฐ มีบูชาหรือวันคล้าย พระเพลิงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร